ไปตรวจแล้วหมอก็เลยว่าจะผ่าตัดคีโมฉายแสงเราก็เลยปรึกษากันว่าเราจะไม่ทำเพราะว่าคนใกล้ตัวคุณอ้อเนี่ยก็เป็นก็เล็กนิดเดียวเสร็จแล้วก็ไปรักษาก็ผ่าตัดหายร้อยเปอร์เซ็นต์มันเล็กนิดเดียวพอความไปแล้วมันก็ลามจากนั้นก็ต้องตัดเต้าตัดเต้าเสร็จแล้วก็คีโมฉายแสงก็เสียชีวิตผมก็บอกว่างานวิจัยของสถาบันจอห์นฮอปกินส์อเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้มะเร็งเต้านมเนี่ยเริ่มเริ่มรู้ว่าเป็นจนถึงเสียชีวิตอยู่ได้สิบสองปี คุณอ้อก็บอกว่าเราเอางั้นดีกว่าก็อยู่กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตอนนั้นคือใจก็กลัวกลัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเวลาคีโมเนี่ยดูมันทรมานมากมากกว่าคนที่ไม่ไม่ได้รักษาเขาถามว่าตัดสินใจให้ดีนะว่า จะไปรักษาไหมคือพร้อมที่จะพาไปแต่เราก็คิดว่าไม่เอาอะ อยู่ไปแบบนี้ดีกว่าไปตรวจสุขภาพปกติเขาก็มีบอกว่าผู้หญิงอายุสามสิบต้นๆเนี่ยต้องตรวจเช็คมะเร็งเต้านมแล้วเราก็เกิดไปไปตรวจเช็คดู
ครับ
แล้วก็เจอแจ็คพอตว่าเราเป็นใช้ชีวิตก็ปกติ ห้าหก ปีผ่านไปเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือมีแต่ก้อนเนื้อที่มันโตขึ้นแต่ว่าโตไม่มากหลังจากห้าปีไปแล้วป่วยง่ายว่าไงคือไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่านี่เราอะเข้าโรงพยาบาลบ่อยเกินไปแล้วนะคือเป็นหวัดบ้างไอบ้างคือเรารู้อยู่ว่าเราเป็นอะไรแต่ก็ไม่ทำ
คือเต้านมเนี่ยมันอยู่ไปได้ถึงสิบปีตามสถิตินะจะเสียชีวิตตอนสิบปีประมาณเนี้ย
โดยที่
เกินไม่เกินนั้นแต่ว่ามันจะทรมานขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มรักษาแล้วก็ โชคดีก็หายบ้าง
ครับ
แต่หายแป๊บเดียว
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยประสบผลสำเร็จยิ่งวิธีการปัจจุบันก็คือเคมีบำบัดฉายแสง มันหายชั่วคราว มันจะกลับมาเป็นใหม่
ครับ
ส่วนใหญ่เลยจะกลับมาเป็นใหม่ มาเป็นรอบสองนี่รักษายากมาก
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ เลวร้ายมากๆจนถึงนาทีสุดท้ายเนี่ยเขารักษาจะจะไม่ได้แล้วเวลามันหมดไปสิบเอ็ดปีเนี่ยจนยาอะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว
ครับ
จนยังเขาก็ยังกลัวว่าเราจะไปด้วยไม่ได้นอนอะไรเงี้ยแกก็เลยอยู่ ห้องเล็กอีกห้องหนึ่ง
ตอนคืนเป็นตะคริวมากแล้วก็ไอมาก แล้วคุณจานก็จะมาจับมือผมว่า ถ้าพรุ่งนี้เราเราไม่เจอกันก็คือเราลากันแล้วนะ
คือตอนนี้ก็ยังไม่เจอ
นะเนี่ยเนี่ย ที่พรุ่งนี้ไม่เจอกันเราก็ลากันแค่นี้
ครับ
นี่คือ เขาทำกันทุกนี้ทุกคืน
ครับ
ลากันทุกคืน
ก็สั่งเสียแล้ว
ครับ
เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันมันหมดเวลาแล้วอะเราอยากให้ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ดีที่สุดเรามีแอดมิทครั้งหนึ่งแต่ว่าไปรักษาอย่างอื่นพยาบาลจะมาเช็ดตัวคุณภรรยาก็บอกว่าให้เช็ดครึ่งล่างนะครึ่งบนไม่ต้องเดี๋ยวเช็ดเองแล้วเสร็จแล้วพยาบาลก็เปิดดูพยาบาลวิ่งหนีเลยพยาบาลตกใจมากเพราะว่า มีเลือดไหลออกมามาก
ก้อนเนื้อมันเริ่มโตขึ้นถุงน้ำที่มันหล่อเลี้ยงที่ก้อนเนื้อมะเร็งมันก็จะทำให้เต้าโตขึ้นแล้วก็มีแผลผุพองแล้ววันหนึ่งแผลผุพองน่ะมันก็เกิดแตกออกแล้วพอไม่กี่วันต่อมามันก็โตขึ้นอีกมันจะเป็นก้อนเนื้อดันขึ้นมาคือเราเจาะมันไม่ได้แล้วเจาะไม่ได้พอมันลามไปตรงอื่นมันก็ทำให้โตขึ้นอีกโตขึ้นเราก็ไม่รู้จะเจาะตรงไหนเพราะกลัวจะไปโดนเส้นเลือด
พี่ไม่มีความคิดอยากจะกลับไปหาหมอแผนปัจจุบันเลยเหรอครับ
หมอรู้แล้วพอหมอเห็นหมอบอกว่าต้องตัดแล้วคีโมฉายแสงอย่างเดียวคงไม่รักษาเขาบอกไม่รักษาก็ตายบอกงั้นขอไปตายที่บ้านแล้วกันคือยังไงก็ไม่รักษาดูแลอาหารแล้วมันมันก็จะทำให้ไม่ถึงกันเนื้อมันเน่าอย่างเรื่องของความหวานแล้วก็เนื้อมันเน่า เน่าเนี่ยมันจะเจ็บปวดมากแต่เราของเราเนี่ยมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับตรงนั้นแต่ว่ามันก็จะมีพวกน้ำพวกเขาเรียกไซโตไคน์พวกนี้มันก็จะมา ทำให้ดันบวมขึ้นมา
ผมว่าอันนี้เป็น factor สำคัญที่ทำให้เป็นมะเร็งเต้านม นอกจากว่ากรรมพันธุ์แล้วนะกรรมพันธุ์ผมว่า
Factor ภายนอกกี่เปอร์เซ็นต์
อย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ น้ำตาลนี่ ถ้าไม่ได้เข้าไปในร่างกายเซลล์มะเร็งมันอดตาย แต่ถ้าเซลล์มะเร็งกำลังจะตายได้น้ำตาลเข้าไปมันเต้นระบำเลย เพราะฉะนั้นน้ำตาลของหวานต้องหยุดแน่นอน แล้วตอนเนี้ย ประเทศไทยเนี่ยผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวนี้เด็กๆก็เป็นแล้ว กินน้ำอัดลมเยอะ กินปลา กินถั่ว กินไข่ขาว ไข่แดงน้อยหน่อย ไข่ขาวเยอะ
อยู่มาวันหนึ่งก็คุณภรรยาไปไปเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงตะโกนมาบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็เลยเข้าไปดูผมมันนะเป็นคนกลัวเลือดมากเลยแต่นาทีนั้นนะเข้าไปเปิดห้องน้ำเข้าไปเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือเลือดกระจายเต็มห้องน้ำเลยไม่ใช่แบบซึมนะมันเป็นการแตกเหมือนลูกโป่งใส่น้ำแล้วแตกอะไรอย่างนั้นนะ
ฟังแล้วน่ากลัวมากรายเนี้ย
แล้วพอหลังจากนั้นก็พาไปโรงพยาบาลหรือว่าก็ยังคง
ไม่ไปครับเพราะไปไปหมอหมอแก ไม่ต้อนรับแล้วก็บอกถ้าไม่รักษาก็ไม่ต้องมาแล้วแล้วแผลเราก็ดูแลกันเอง พอแผลมันก็ติดเข้าไปปุ๊บมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะมันก็ค่อยๆค่อยๆแล้วมันก็มันก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่หลังจากรู้ว่าจะไม่ไหวละก็เลยไปขอกับแม่เขาบอกว่าจะขอลูกสาวแต่งถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยนะเรารู้อยู่แล้วแล้วภรรยาจะตายแล้วแล้วเราจะไปเผาในฐานะอะไรอ่ะมีแต่คนก็ว่าภรรยาเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็ทิ้งหนีไม่ครับผมไปขอฮะ
เราจะทำยังไงให้เราอยู่ได้นานที่สุดแค่นั้นเองโอเควันนี้เราดีเรารอดพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันนะอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าไม่หรอกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ยังตื่นมาเจอกันเหมือนเดิม
คิดว่าใครเข้มแข็งกว่ากัน
อ้อแต่ทางใจนี่คุณชาญแน่ทรมานกว่า
ทางใจ
คือวันทั้งวันก็คิดแต่ว่าจะช่วยยังไง
ว่า
แต่อ้อวันทั้งวันคิดว่าจะรอดยังไง แล้วก็รู้ว่าไอ้ทางรอดเนี่ย สมัยเขาเนี่ยมันไม่มีไร้หนทางจริงๆ
ผมเป็นคนเล่นหุ้นเสร็จแล้ววันนั้นก็เลยดูเรื่องของ Opportunity Day พอดีเปิดมาไม่ทันก็มาเจอเติมพิเชษเนี่ยพูดทิ้งท้ายก่อนจบพอดีมะเร็งรักษาได้ตอนเช้าเนี่ยผมก็รอรอรอเป็นรอวันจันทร์ปุ๊บผมก็มาที่ตึกก็มาหาอาจารย์อาจารย์จะเป็นคน น่ารักมากทั้งทั้งที่ถ่ายรายการอยู่ผมถามพนักงานแล้วพนักงานบอกว่าวันนี้ไม่รับแขกซึ่งเราไม่สามารถจะรอได้เพราะว่าเห็นอาจารย์ไกลๆอยู่ผมก็เลยขอเข้าห้องน้ำพอเดินเข้าไปห้องน้ำนับหนึ่งถึงสิบหันออกมาปุ๊บเข้าหาอาจารย์ยกมือไหว้
เขาก็มาซื้อของครับแต่ว่ามันอยู่คนละแห่งก็มีห้องน้ำอยู่หน้าหน้าที่ทำงานผมก็เดินเข้า
อาจารย์ก็เป็นคนน่ารักมากก็บอกมีอะไรเหรอบอกเนี่ยมีเคสหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยบอกให้หยุดถ่ายก่อนคุยกันก็ว่าจะต้องรีบอย่างนี้เลยเพราะว่าเวลามันมีค่ากลับไปก็ให้ภรรยาเอาผลิตภัณฑ์ให้ภรรยาทานบอกภรรยาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเรารอดแล้ว
ก็ซื้อมาแล้วแต่ใจก็คิดว่ายังไงก็ไม่รอดคือระยะขนาดนี้แล้วไม่ไม่มีทางที่จะอะไรทำให้เรารอดได้คือเป็นเขาเรียกว่าโคม่าแล้วเราก็บอกว่าเอากินก็กินพอหนึ่งวันอุ้ยดีขึ้นเปล่าบอกไม่ใช่ยาวิเศษนะกินเข้าไปแล้วจะหายพอวันที่สองก็ถามอีกวันที่สามก็ถามอีกแต่ใจเราก็คิดเอ๊ะพอวันที่สามเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมันหายใจดีขึ้นตัวเราก็มีความรู้สึกว่าแค่สามวันมันจะไปรู้ผลอะไรแต่พอวันที่ห้าเนี่ยเราเรารู้สึกด้วยตัวเองเราว่าปกติจะขึ้นบันไดสามขั้นแล้วก็พักพอพอวันที่ห้าเนี่ยเราก้าวขึ้นบันไดเราก็เอ้ยทำไมก้าวขึ้นแล้วมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแบบใจจะขาดเราก็เลยทดลองก้าวขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นถึงชั้นบนเลยอะ
อา
ไอเนี่ยเลิกไอลาที่ปากอะไรเนี่ยก็หายเริ่มเริ่มกินข้าวได้เพราะว่าก่อนที่จะกินยาเนี่ยก็คือใช้หยอดฮะใช้หยอดพอหลังจากห้าวันแล้วอะไรเริ่มเริ่มดีวันดีคืนความหวังเรากลับมาเนี่ยเต็มร้อยเลย
คือเรากระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันสองเม็ดที่เรากระตุ้นคือเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด สองสองตัวเนี้ยมันจะไปกระตุ้นสารที่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ในขณะเดียวกันมันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตฝรั่งเขาเรียก killer T cell เราตั้งชื่อเพื่อให้คนไทยรู้จักกันว่าเซลล์ทีพิฆาตหน้าที่ของมันก็คือ กำจัดเซลล์ผิดปกติเซลล์ผิดปกติหมายเซลล์มะเร็งเซลล์ที่ติดเชื้อทั้งหลายแหละสาเหตุก็เพราะเซลล์ผิดปกติเหล่านี้ที่พื้นผิวของมันจะมีสัญญาณมีตำหนิส่งสื่อออกไปส่งสัญญาณออกไปให้เซลล์ทีพิฆาตรับได้เพราะตรงนี้มันมีเซลล์ผิดปกติอยู่ หน้าที่ของฉันฉันต้องวิ่งเข้าไปหานะตามสื่อตรงนั้นแล้วเข้าไปปุ๊บต้องเข้าไปจับติดเลยนะ ไปครอบไว้แล้วก็เจาะรูด้วยสารพอร์ฟิรินก็พ่นสารแกรนซามสารแกรนซามก็คือยาสารที่ย่อยโปรตีนมันเซลล์มะเร็งคือโปรตีนก็ย่อยสลายไปเลยเซลล์ผิดปกติเท่านั้นที่มีตำหนิ ผมว่าคนอื่นก็เจอ แต่เขาอาจจะไม่เอะใจก็ได้เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ แต่ผมพิสูจน์มาเลยไงจากการที่เราสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมันตายจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็น วัตถุดิบที่เราใช้สร้างภูมิคุ้มกันบำบัดดูแลโรคมากมายเลยมะเร็งก็เป็นเรื่องหลักสารสกัดจากมังคุดแล้วก็อยู่กับมังคุดเนี่ยมาตลอดเนื่องจากว่า ศึกษาไปแล้วมีคุณภาพมีสูงมาก ทำอะไรได้เยอะแยะ ก็ต่อเนื่องต่อยอดกันมาเรื่อยๆ
ผมถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยอยากให้กำลังใจคนที่ป่วยเนี่ยนะ อยากให้กำลังใจว่าต้องสู้สู้ เพื่อสิ่งที่ดีๆที่รอเราอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้รวมเป็นเวลากี่ปีแล้วครับที่เราต่อสู้ด้วยกันมา
สิบเจ็ด
สิบ สิบเจ็ดปีฮะ
ขอบคุณมากที่ที่ห่วงใยที่ไม่ทิ้งกันที่อดทน ที่ยอมทนดูแผลเราทุกวันเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาเขาทนดูไม่ได้บอกว่ายังไม่ต้องมาดู
มันน่ากลัวนะฮะมันน่ากลัวมาก
คือคือเป็นเป็นแผลแล้วดูมันน่ากลัวตอนที่มันระเบิดออกมาเนี่ย คือไม่มีใครเขาทนดูได้อะ เราเองดูแล้วเขาเคยถ่ายรูปมาให้เราดูตอนที่เป็นแผลเยอะๆเนี่ย
มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
เรามาดูเองเรายังตกใจเลยบอกว่า
เขายังดูไม่ได้เขายังไม่กล้าดู เขายังไม่กล้าดู
อุ้ยเอาแผลใครมาดูเนี่ยเขาบอกเอ้าก็ของตัวเองไง คือตอนนั้นเรา เราดูแผลตัวเองเรา
เขาก็จะมองไม่เห็นไง
ยังตกใจเลยอะ
อ๋อ ครับ
โดยโดยปกติเนี่ยคน คนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะฮะเป็นผู้หญิงเนี่ยสมมติไปตรวจค่า ซี เอ หนึ่งห้าสาม มะเร็งเต้านม
ครับ
ก็คือตรวจเลือดแล้วแต่ค่ามาตรฐานแต่ละโรงพยาบาลไม่เหมือนกัน ถ้าอยู่ที่ก็คือสมมติว่าสามสิบห้าเราเอาที่สามสิบสมมติที่สามสิบ นะฮะ เราต่ำกว่าสามสิบเนี่ย ต่ำกว่าเยอะก็คือสักยี่สิบกว่าอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเค แต่ของคุณอ้อไปตรวจต่ำกว่าค่าปกติแล้วก็คือเหมือนเทียบเท่าคนปกติอะฮะหรือดีดีกว่าคนปกติบางคน
ค่าบ่งชี้มะเร็งเต้านม ควรจะต่ำกว่าต่ำกว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า
กว่าก็แสดงว่า
มีเสี่ยงละพวกสามสิบขึ้นเป็นเสี่ยงละ
ถ้าเผื่อว่าไม่ได้เจอ สิ่งดีๆหรือว่าไม่ได้เจอแอปโก้หรือว่าอะไรเนี่ยเราก็คงจะดูกันจนนาทีสุดท้ายอ่ะ ก็ได้แค่นั้นแล้วหลังจากนั้นชีวิตเราจะยังไงก็มาว่ากัน
มีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์พิเชษไหมครับ
อาจารย์พิเชษเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่า อาจารย์ให้ชีวิตใหม่แก่เราไม่ใช่ตรงนั้นอาจารย์ให้ชีวิตของภรรยาคืนมา ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอาจารย์ ที่ให้ชีวิตภรรยา
ขอบคุณอ้อ ขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้ผมมีความสุขนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม